ฮ่าฮ่านี่แน่ สวัสดีครับน้องๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนหมาบ้านกับหมาป่า
ณชายป่าใกล้ๆหมู่บ้าน มีหมาป่าตัวหนึ่งเดินออกมาจากป่า แล้วข้ามทุ่งมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน เพื่อที่จะไปหาอะไรกินเอาข้างหน้า สภาพของมันเหนื่อยล้าและหิวโซ เนื่องจากไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน
โอ้ วายโอ้ยหิวนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรตกถึงท้องมา3 วันแล้วแหละเขาบอกเลยนะว่าหิวมากเลย แบบนี้มันต้องประกาศศักดากันสักหน่อยแล้วนะท่านผู้ชม นี่เลย <laughs> วับวับให้มันรู้ซะบ้างว่าแถวนี้ใครเจ๋งนี่แน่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  แวบ
ได้น้ำอะไรเนี่ยทหารไปปิดก๊อกน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะเร็วๆเข้า ครับผมทหารออกปฏิบัติการได้ ลุย ลุยชาลุย
ลุยเลยโฮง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 ว้ายตุ้ยว้ายเอ๊ะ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 ทำไมจะต้องร้องแบบนี้ไม่รู้นะเอ๊ะ
หลังจากผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายหมาป่าก็เดินทางต่อ
สมบูรณ์สมบูรณ์ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ใครเรียก
สมบูรณ์จริงๆด้วยอ่ะจำเราได้ไหมเนี่ยฮะ
ว้ายนี่สมควร ตายแล้วสมควรโถ่เอ้ยนึกว่าเสียที่ไหนไว้พุงใส่สร้อยเส้นเบ้อเริ่มเลยโอ้ยรับสับจริงๆเลยนะเนี่ยเพื่อนนะโอ้โหสุดยอดเลย
เป็นไงเป็นไง แน่นอน เบาๆหน่อยเราไม่ได้ชื่อสมควรแล้วเรียกซะดังเลยเดี๋ยวใครมาได้ยินเข้ามันไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะ ว้ายแล้วเนี่ยสมควรจะให้เราเรียกนายว่าอะไรเดล่ะฮะถ้าไม่ใช่สมควรนะบอกหน่อยเด้
โยโย่เดี๋ยวนี้ต้องเรียกเราว่าสมควรต้นสมควรนะ
ตัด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 เติ้ลสมควรโอ้โหเอางั้นเลยนะโอ้โหเนี่ยมันเพราะตรงไหนล่ะเนี่ยเติ้ลสมควรเนี่ยนะโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
<laughs> โอ้โทษทีโอ้ยดังไปไหนหัวเราะอีกเฮ้ย
เฮ้ยกินอะไรมาหรือยังล่ะเนี่ยฮะ
โอ้ยถามได้ยังเลยอ่ะสมเอ้ยสมควรแหมโทษทีนะ
มาไปบ้านเรากินข้าวกันดีกว่า
อุ้ยดีเหมือนกันนะหิวจนจะกินวัวได้ทั้งตัวอยู่แล้วอ่ะเนาะ
ทั้งตัวเลยเหรอ ย มาอยู่ในบ้านกับพวกมนุษย์ดีกว่าของกินเยอะแยะไม่อดอยากดูอย่างนายสิอยู่ในป่าหากินลำบากผอมโซ
อืม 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 อืม
เฮ้ยแล้วดันชื่อสมบูรณ์แล้วมาสมบูรณ์ตรงไหนกันล่ะเนี่ย
โอ้ยมันจะดีละเราเคยอยู่แต่ในป่าแล้วจะให้มาอยู่กับพวกมนุษย์อะเราควรจะปรับตัวไม่ได้นะสมเอ้ยสมควรแหมจำยากจังเลย อืม
อุ้ยได้สิดูอย่างเราก็เคยอยู่ชนบทเหมือนนายชื่อก็เฉยเชยนั่นแหละสมนั่นสมนี่
อืม
พอเข้ามาอยู่กับความศิวิไลซ์แล้วก็ปรับนั่นนิดปรับนี่หน่อยชื่อสมก็ออกเสียงว่าสมะแค่นี้ก็อยู่กับพวกมนุษย์ได้แล้วล่ะ
เอแล้วเราอะต้องใส่สร้อยอย่างนายไหมล่ะสมะควร
สร้อยเนี่ยต้องใส่ไว้นะ
อืม มันเป็นแฟชั่นไม่ใช่เหรอแล้วทำไมต้องบังคับกันด้วยอะฮะ
มันต้องใส่เพื่อรู้ว่าเรามีเจ้าของไม่ใช่หมาจรจัดประเดี๋ยวโดนพวกเทศบาลจับไปขังเรื่องธรรมดาน่าสมเอ้ยสมบูรณ์
อืม เฮ้ยสมบูรณ์โอ้ยมันก็เท่ดีอะนะสมบูรณ์บอยอุ้ยสมบูรณ์ด้วยแล้วห่วงที่สายสร้อยนี่ล่ะสมะควรฮะ
คือเรากินข้าวเขาแล้วใช่ไหมล่ะมันก็ต้องกตัญญูรู้คุณตอบแทนเจ้านายด้วยการเฝ้าบ้าน เวลาเจ้านายไม่อยู่เขาก็จะใช้สร้อยอีกเส้นหนึ่งมาล็อกกับห่วงที่สร้อยคอผูกเราไว้กับเสาบ้านยังไงเล่า
โอ้ย ผูกไว้กับเสาบ้านแล้วมาดีตรงไหนเนี่ย นึกถึงสภาพโอ้ย <laughs> มันก็ติดคุกดีๆนี่เองไม่ใช่เหรอ แล้วที่นายอ่ะออกมาวิ่งตากลมอยู่เนี่ยเขาปล่อยนายออกมาเหรอ
เออมันก็ เปล่าหรอก เราดิ้นหลุดออกมาเองต่างหากล่ะสมบูรณ์นะ
ฮะไม่เอาแล้ว
อ้าวเฮ้ยนายจะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยเอาเหอะเอาเหอะ ท้องอิ่มแล้วไร้ซึ่งอิสรภาพอ่ะนายชอบก็เอาเถอะนะส่วนเรายอมอดเพื่ออิสรภาพนะต้นสมัครควรลาก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
แล้วกัน
นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า อิสรภาพนั้นคือความสุขที่แท้จริง แล้วพบกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มาเร็วมาเถอะเราไป